หลังๆเริ่มงอนบ่อย ทำใจนะเพราะในเมื่อมึงเลือกมันเป็นเมียมึงแล้วมึงก็ต้องทำใจ ทำผัสสะต่อไป แค่นั้นเอง ง่ายๆมึงต้องยอมรับตามความเป็นจริงแม้มึงจะทุกข์ร้อนร้องไห้น้ำตาไหลในการผัสสะกับเมียมึงแค่ไหนก็ตามมึงก็ต้องอดทนอดกลั้น แม้มึงจะต้องกลืนน้ำตาของมึงลงไปเพราะมึงจะต้องทำผัสสะกับสามีภรรยาของมึง เพื่อรักษาอัตภาพของความเป็นสามีภรรยาไว้มึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงเพราะมึงเลือกแล้ว สมน้ำหน้ามึง ทุกข์ไหมล่ะ สมน้ำหน้า ทุกข์ต่อไปนะ กูหัวเราะเยาะเย้ยอยู่เบื้องหลังพวกมึง ทำใจยอมรับมันซะ กูสะใจพวกมึงมากสมน้ำหน้า อ้าวแล้วถ้าเมียรู้สึกคันตลอดเวลาเราจะใช้ภาษาช่วยก็ไม่ได้ครับอาจารย์อ้าวก็กูบอกแล้วไงสมน้ำหน้าไง ก็สมน้ำหน้าก็มึงเลือกมันมาเองอ่ะมึงจะโทษใครล่ะโทษกูเหรอกูไม่ได้ไปนั่งเลือกกับมึงนี่ เวลาตอนมึงได้ผัวมึงตอนมึงได้เมียมึงไม่ได้มาปรึกษากูนี่ มึงไม่ได้มาขอความเห็นกูนี่ว่าควรแก่การคบหรือเปล่าถ้ามาถามกูสักคำมึงจะไม่ได้เมียคนนี้หรอกเพราะกูจะสั่งห้ามมึงไม่ให้มันคบกัน กูจะชี้โทษมึง สมน้ำหน้า ลูกไม่รักทำยังไงดีคะก็ช่างมันมันไม่รักก็เรื่องของมัน มึงรักตัวเองก็พอไม่ต้องไปให้มันรักอะไรมันหรอก มึงเลี้ยงมันมันเป็นลูกมึงมันจะไม่รักมึงก็เรื่องของมันแต่มึงต้องรักตัวมึงเอง ตีช้างจะบาปไหมครับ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 อะไรของมึงเนี่ย พ่อแม่ที่ด่าแช่งลูกไม่มีคำอวยพร มีแต่คำสาปแช่งควรทำยังไงดีคะอยู่บ้านให้มีความสุขไม่ต้องทำอะไรเลยมึงฟังสักแต่ว่าได้ยินไปช่างมัน เขาจะนินทามึงมึงปล่อยเขานินทาไปเลยเขาจะด่าร้ายมึงสาปแช่งมึงปล่อยเขาสาปแช่งไปไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตมึงจำไว้คำสาปแช่ง ไม่มีผลต่อชีวิตมึงแต่มีผลต่อใจมึง ถ้ามันมีผลต่อใจมึงแล้วมึงอินกับมัน นั่นแหละความทุกข์จะเกิดขึ้นกับมึง หัดยอมรับ อย่าไปเอาอะไรมาใส่ใจเยอะ มึงเอามาใส่ใจเยอะมึงก็ทุกข์เยอะ มึงเอามาใส่ใจน้อยมันก็ทุกข์น้อยไม่เอาอะไรมาใส่ใจเลยก็ไม่ต้องทุกข์กับอะไรเลย เสื้อรอน้ำพริกหมดจอนจ้าน้ำพริกหมดเมื่อไหร่จะขายเสื้อจ้า ช่างแม่งมันคือสุดยอดจริง มึงช่างแม่งมันอย่างเดียวอะที่พวกมึงชอบใช้การภาษาเนี่ยแต่กูไม่ค่อยใช้นะครับว่าช่างแม่งเนี่ย กูรู้สึกฟังแล้วมันแปลกๆช่างมัน กูเป็นคนคนหนึ่งที่ทำอะไรก็แล้วแต่กูช่างมันอย่างเดียวช่างมัน ช่างมันอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดมึงห้ามมันได้เหรอ เวลามึงจะขี้อ่ะกูถาม ปวดขี้จังเลยอ่ะอันไว้ก่อนตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ไม่เอาดีกว่าไม่ขี้ดีกว่ามึงจะทรมานไหม ทรมานก็แค่มึงลุกไปขี้อ่ะ จบเลยหายทุกข์เลยยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามึงต้องขี้ไม่ใช่อุ้ยอย่าเพิ่งยังขี้ไม่ได้รอก่อนตอนนี้กำลังติดงานอยู่ไม่ได้จะไปตอนนี้มันจะแย่แน่เลยไม่ได้มึงก็ทรมานต่อไป แต่แค่มึงทำใจยอมรับมันเดี๋ยวกลับมาทำตรงนี้ใหม่ก็ได้แล้วลุกไปขี้ เวลามึงขี้ปุ๊บมึง โอ้ย สบายจังเลย โล่งมึงจะโล่งชีวิตมึงจะโล่งเลย feel เดียวกันเลยกูบอกให้ภาษาทุกๆอย่างในชีวิตมึงเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้ามึงปล่อยทุกอย่างไปตามความเป็นจริง มึงปล่อยทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเลยมึงจะ เฮ้ย โล่งจังเลย อาการเดียวกัน อาการเดียวกันนี่กูไม่ได้พูดติดตลกนะมึงตลกกันเองไม่เกี่ยวกับกูนะกูจะบอกเลยว่านี่คืออาการเดียวกันของอาการของการได้ปลดปล่อยหรือมีความสุข มึงแค่ปล่อยมันออกไปคือยอมรับการปล่อยที่ดีที่สุดคือการยอมรับตามความเป็นจริงมันปล่อยมันเลยการปลดปล่อยพลังลบออกคือการยอมรับตามความเป็นจริงแล้วเอาสติกลับมาตั้งอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินไปตามเหตุก็มันปวดขี้มึงก็ไปขี้อ่ะมึงจะไปฝืนมันทำไมอ่ะ ใช่เปล่า มึงจะฝืนอะไรกับการใช้ชีวิตได้ในเมื่อเหตุปัจจัยมันมาแบบนี้มันฝืนไม่ได้วิธีการคืออะไรปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยแล้วสำรวมระวังกลับมาตั้งอยู่กับปัจจุบันทำไปตามเหตุยอมรับไปตามเหตุแต่สร้างเหตุในปัจจุบันให้ดี มึงขี้ให้ดีอ่ะพูดง่ายๆอย่าขี้ให้เละเทอะเลอะเทอะเปื้อนไม่งั้นมึงก็จะสร้างเหตุให้ตัวเองลำบาก ใช่หรือเปล่า ง่าย ชีวิตมึงอย่าไปยุ่งยากลำบากยากใจเข็นใจอะไรกันเยอะแยะ สบายสบาย ถ้ามึงใช้ชีวิตแบบสบายสบายยอมรับทุกอย่างได้ตามความเป็นจริงอะไรจะมาก็มาอะไรจะไปก็ไปอะไรยังไม่มาเดี๋ยวมันก็มาอะไรมันจะมาที่มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปถ้ามึงยอมรับตามความเป็นจริงได้ทุกอย่างจบ มึงไม่ต้องทุกข์กับอะไรเลย สบาย มีความสุขใช้ชีวิตง่ายๆธรรมะมึงจะหยิบฉวยเอาตอนไหนก็ได้แต่มึงไม่หยิบ มึงไปติดกับอะไรก็ไม่รู้ เพ้อเจ้อ ไปนั่งยึดมั่นถือมั่นกับอะไรก็ไม่รู้มึงปล่อยให้หมดเลย ใช้ชีวิตสบายๆปล่อยอยากทำอะไรทำแต่รับผลของการกระทำรับได้ทำไปเลยรับไม่ได้อย่าทำ มึงอยากทำอะไรมึงทำได้ทุกอย่างเลยตามความต้องการตามความพอใจแต่อย่าลืมมันมีผลตามมานะ ถ้ามึงพิจารณาดูผลแล้วมึงยอมรับไม่ได้มึงทำไม่ได้แน่เลยมึงทำแล้วมึงทุกข์ใจมึงทุกข์แน่นอนเลย วิธีการทำยังไง ไม่ต้องทำ แต่ถ้ามึงทำไปแล้วมึงยอมรับผลได้มึงยินดีต่อการรับความทุกข์นี้ มึงทำเลย แล้วมึงก็ไปรับผมเอา รับได้ก็ทำรับไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเลิกทำหยุดทำจบ ชิล มึงหัดใช้ชีวิตชิลๆแบบนี้บ้างหัดยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงบ้าง หัดแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองบ้างหัดแก้ไขความทุกข์คือการยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าต้องเป็นไปตามการกระทำของฉันบ้าง เลิกบ้างเถอะจริงๆ ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุและผลนะมึงจะไปเถียงเหตุผลยังไง มึงเถียงยันตายมึงก็เถียงเหตุผลไม่ชนะ มึงจะเถียงเหตุผลชนะได้ยังไง มึงเอาแก้วมาตั้งเนี่ย มึงจะนั่งเถียงกับแก้วเหรอ แก้วมันบอกว่าตัวมันเองเป็นแก้วแต่มึงบอกไม่ใช่มึงไม่ใช่แก้วมึงเป็นกระโถน มึงเป็นกระบอกน้ำมึงเป็นพัดลมมึงเป็นโทรทัศน์มึงเป็นทีวีมึงเป็นตู้เย็นมึงเป็นตลับเมตรมึงจะเถียงกันไปชนะเหรอกูถามแค่เนี้ยมึงจะเถียงยังไงให้ชนะ แก้วมันก็คือแก้วมึงยอมรับมันสิทำไมมึงไม่ยอมรับมันอ่ะ ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่แก้วอีนี่มึงไม่ใช่แก้วมึงอย่ามาเถียงกูมึงไม่ใช่ แก้วอะไรสภาพอย่างมึงแก้วมันต้องเป็นอย่างนี้นี่ มึงเป็นแก้วภาษาอะไรมีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วยมีฝาปิดด้วยมึงไม่ใช่แก้ว นี่สิแก้วอันนี้ไม่ใช่มึงจะเถียงอะไรก็ในเมื่อมันบอกว่ามันเป็นแก้ว มึงจะชนะมันยังไงกูถามแค่นี้ในเมื่อตัวมันเป็นแก้ว มึงบอกไม่ใช่นี่เรียกว่าเมาส์ไอ้นี่เรียกว่าโทรศัพท์สภาพแบบนี้โทรศัพท์ชัดๆ กูมีตัวอย่างเยอะแยะเลยเนี่ยโทรศัพท์เต็มไปหมดเลยมึงจะเถียงยังไงในเมื่อมันคือแก้ว ใช่หรือเปล่า มึงเถียงยันตายก็ไม่ชนะ เพราะอะไรเพราะมันคือแก้ว มึงจะข้างๆคูครัวจะมีความเชื่อความเห็นแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็คือแก้วมึงเอาชนะมันไม่ได้หรอก มึงจะเอามาชนะมันยังไงกูถามแค่นี้ ถ้ามึงใช้คำว่าแล้วแต่จะคิดนั่นแหละมึงแพ้ตั้งแต่มึงคิดแล้ว เพราะถ้ามึงเอาความคิดตัวมึงเองเป็นที่ตั้งมึงจะแพ้ยันวันตาย แต่ถ้ามึงเอาเหตุผลเป็นที่ตั้งมึงจะชนะจนวันมึงตาย เพราะอะไรเพราะมึงใช้เหตุผล แต่ถ้ามึงอ้างข้างๆกูแต่ว่าแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิดแล้วแต่ความสบายใจ ใช่ความสบายใจมันตั้งอยู่บนความโง่มึงก็ต้องยอมรับผลของการกระทำมันด้วยมึงจะเชื่อว่านี่ไม่ใช่แก้วก็ได้แต่มันคือแก้วมึงก็ต้องยอมรับผลของการเข้าใจผิดของมึงด้วย แค่นั้นเองมึงจะยังคงเชื่อว่าอันนี้มันเป็นแก้วต่อไปก็ได้ไอ้อันนี้ไม่ใช่แก้วต่อไปก็ได้มึงจะไปพูดละลานทุกคนว่าไม่ใช่ไม่ใช่ได้หมดเลยแต่มึงอย่าลืมรับผลของการกระทำของมึงด้วยที่มึงเข้าใจผิด คนอื่นมองมึงว่าโง่มึงก็อย่าไปด่าเขาว่าทำไมต้องมาด่าฉันว่าโง่ เพราะอะไรเพราะคนอื่นเขาบอกว่าแก้วแต่มีมึงคนเดียวบอกว่าเป็นโทรศัพท์ มึงก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้ด้วย ง่ายๆ ไม่มีอะไรต้องซีเรียสเลยทุกอย่าง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย พวกมึงน่ะไปนั่งยึดมั่นถือมั่นมันกันเองแหละว่ามันต้องเป็นตามที่มึงเรียกถ้าไม่ใช่ตามที่มึงเรียกกูไม่เอา ไปยึดกันเอง ใครยึดก็ทุกข์กูไม่ยึด มึงจะว่าเป็นเมาส์เป็นโทรศัพท์เป็นปากกาเป็นตู้ลมพัดเย็นพัดเย็นตู้ลม ตู้เย็นพัดลม โอ้ยถูกแล้ว มึงก็แล้วแต่มึง จัดการตัวมึงเลยแล้วแต่มึงจะจัดการตัวมึงเอง เชื่อได้หมด จริงไม่จริงว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ใครจะซื้อน้ำพริกไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้นะ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ มีคนเขาบอกกูว่ากูเนี่ยเป็นคนที่กูเนี่ยเป็นตลก ที่สามารถสอนธรรมะได้เล็กน้อย กูนั่งไลฟ์สดแป๊บเดียวเหนื่อย มันไม่ชิน มันไม่ชินเมื่อก่อนเรานั่งไลฟ์สดแบบนี้ทุกวัน มันจะไม่เหนื่อยเดี๋ยวนี้นั่งไลฟ์สดแบบนี้ชั่วโมงเดียวก็เหนื่อยแล้วใช้พลังงานเยอะ คนตื่นเนี่ยมันมีหลายตื่นมากเลยนะเมื่อวานไหนก็ไม่รู้ลูกศิษย์กูบอกว่าขอทำสติกเกอร์คนตื่นซิ่ง แล้วก็เป็นรูปกูขับมอเตอร์ไซค์ พอๆกับหลวงพี่แจ๊สอ่ะ แล้วมันก็เขียนว่าคนตื่นซิ่ง คนตื่นซิ่ง ผัสสะ ตกกระทบจะทำให้เกิดเวทนา แล้วถ้าเราพอใจในเวทนานั้นจะเกิดฉันทะ ราคะใช่ไหมครับ ใช่ถูกต้อง จะเจิดนันทิราคะ ผัสสะกระทบเรื่องอะไรล่ะคำถาม ในกรณีนี้ของเราจะพูดว่าเกิดว่าไม่ใช่ว่าฉันทะราคะจะต้องพูดว่า จะเกิดนันทิราคะ มันต้องอยู่ที่ว่าผัสสะเรากระทบกับอะไร ถ้ากระทบกับสิ่งที่เป็นกุศลเจริญงอกงามไพบูลย์เพื่อถอนอัตตาตัวตนก็อาจจะเป็นฉันทะ แต่ถ้าเป็นความยึดมั่นถือมั่นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตัวเอง ก็เป็นนันทิราคะ ขอดีเบตหน่อยอาจารย์ดีเบตเรื่องอะไรจ๊ะตอบก่อนจ้ะคือเวลาจะมาดีเบตกับกูอ่ะ มึงต้องบอกก่อนว่าจะคุยเรื่องอะไร บอกนิดนึงจะได้รู้ ไม่ใช่ดีเบตไม่ได้ดีเบตได้แต่ต้องอยากรู้ก่อนไงว่าเรื่องอะไร การนอนสมาธิทำให้เราขี้เกียจจริงไหมก็จริงอะนะ ราศีสิงห์จะมีแฟนเมื่อไหร่ครับโอ้ยสภาพหน้า มึงดูหน้าตัวมึงเองอะนะไม่ต้องไปดูราศี ดูสันดานตัวเองไม่ต้องไปดูราศี มึงดูราศีไปก็ไม่ได้ช่วยทำให้มึงมีเมียเร็วขึ้น มึงดูหน้ามึงสำรวจตรวจตาหน้ามึงสำรวจตรวจตาสันดานมึงนิสัยมึง นั่นแหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มึงได้แฟน การจะได้แฟนไม่ใช่ไปนั่งดูราศีมันเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระกลับไปดูเบ้าหน้า กลับไปดูสารรูปสารร่างตัวเอง กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครหล่อเลิศในปฐพีมึงถามกระจกโน่น แต่มึงก็อย่ามโนเพ้อพบนะ ถามกระจกแล้วก็ช่วยกรุณาไปถามเพื่อนพ้องมึงด้วย ถามคนที่มึงจีบเขาด้วย ว่าเขามองแบบเดียวกับที่กระจกมึงมองหรือเปล่า มึงไม่ใช่สโนไวท์นะที่มึงจะสวยได้ตลอดเวลา มึงไม่ใช่สโนไวท์นะที่ถามไปแล้วเอ้ยมึงไม่ใช่ อะไรวะสโนไวท์หรือเปล่าวะกูพูดชื่อเรื่องถูกไหมเนี่ย ที่กระจกวิเศษจะมองเห็นว่ามึงงามกว่าอีแม่มดนั่นน่ะ มึงอย่าลืม มึงไม่ใช่สโนไวท์นะ มึงอาจจะเป็นคนแคระทั้งเจ็ดก็ได้นะไม่แน่ เพราะฉะนั้นมึงกลับมามีสติสัมปชัญญะ ไม่เกี่ยวกับราศีราแสราสัน อยากมีแฟนแต่ไปถามราศีกูมหัศจรรย์มากเลยไม่ถามถึงสันดานตัวเองไม่ถามถึงหน้าตัวเอง โอ้ยตาย กูละเงือดหลาย อีตะกะเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้มันเป็นอะไรไปหมดวะเนี่ยฮะ ทำไมมันถึงไปเชื่อราศีราสันกันว่าราศีไหนจะมีแฟนราศีโน้นจะมีรวยราศีนั้นจะมั่นคงราศีนี้จะ มันไปเอามาจากไหนกันกูอยากรู้ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้กันไปหมดเลยวะเนี่ย ผมเป็นคนขี้หึงระแวงแก้ยังไงดีครับ ไม่ต้องมีเมีย วิธีการแก้ไขปัญหาของคนขี้หึงขี้ระแวง ดีที่สุดคือไม่ต้องมีแฟน จบไหมไม่ต้องมี ก็ถ้ามึงมีมึงก็ต้องหึงตลอดเวลา ก็ถ้ามึงมีมึงก็จะหงุดหงิดงุ่นง่านเพราะไม่ไว้ใจตลอดเวลาวิธีการทำยังไงไม่ต้องมีไง ก็ถ้ามึงไม่มีมึงจะหึงใครอ่ะ ก็ถ้าไม่มีมึงจะหงุดหงิดใครอ่ะ ไม่มี ง่าย ถ้ามึงมีมึงแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้กูบอกให้ให้ตายก็แก้ไม่ได้วิธีง่ายที่สุดคือ ไม่ต้องมี จบที่เราเบาที่สุดเนาะ คนโสดดีไหมครับก็ต้องดีสิ มึงลองโสดดูสิมึงจะรู้เลยว่าดีขนาดไหน มึงดูเพื่อนมึงเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวไปกับแฟนมันเท่าไหร่แต่มึงอยู่มึงกินอาหารแดกอาหารคนเดียวเงินมึงหามาได้เท่าไหร่มึงใช้เต็มที่แต่ถ้ามึงมีเมียคนที่เต็มที่กับเงินมึงไม่ใช่มึงนะแต่เป็นเมียมึงนะกูจะบอกให้ มึงไม่ได้ใช้เงินเต็มที่นะเมียมึงคือคนใช้เงินเต็มที่มึงนะหาเงินเต็มที่แต่คนใช้เงินเต็มที่ไม่ใช่มึงแต่เป็นเมีย ง่ายที่สุดคืออยู่คนเดียว ง่าย นั่นแหละสบายที่สุดแล้วไม่มีอะไรสบายกว่าการไม่มีเมียเชื่อกู ขอดีเบตเรื่องการตรัสรู้อาจารย์ ดีเบตเรื่องการตรัสรู้หมายความว่าอะไรวะ เดี๋ยวกูดูมึงก่อนมึงคือใคร มึงคือใครวะเนี่ยกูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำ มึงจะมาดีเบต รอก่อน อาจจะไม่ใช่ตอนนี้กูไม่ค่อยสะดวกตอนนี้มันไกลเหลือเกิน มึงขึ้นไมค์มากูขยับยากกูต้องขยับใหม่หมดเลยเนี่ยสายชงสายชาร์จกูต้องขยับหมด รอรอบตอนเย็นนน ตอนเย็นค่อยมาเดี๋ยวกูจะขึ้นไมค์ตอนเย็น ตอนเย็นขึ้นไมค์มึงจะมาได้เลย ประมาณสัก5 โมงเย็นน่ะ5 โมง6 โมงประมาณเนี้ย รอดู นั่นน่ะประมาณนั้นนะค่อยมาขอดีเบตใหม่ ช่องจริงไหมครับก็ต้องช่องจริงสิ ช่องจริงต้องด่าได้จ้า การบรรลุได้จำเป็นต้องสะสมมาก่อนไหมคะสะสมมามากพอเราสามารถบรรลุในชาตินี้ไหมได้ เราทุกคนสะสมมาหมดแล้วเราไม่งั้นไม่มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราไม่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าในชาติปัจจุบันหรอก ถ้าอินทรีย์เราไม่ล่าพอทำยังไงเร่งอินทรีย์บารมีตัวเองในชาตินี้ให้เต็มมันเร่งได้อยู่ที่เราทำความเพียร ฝันว่าตัวเองทำผิดศีลบาปไหมครับไม่บาปจ้าเราต้องทำผิดจริงๆถึงจะบาป คนในบ้านมีแต่ความหงุดหงิดใจเป็นอกุศลตลอดหาเรื่องประจำเบื่อมากจนหนีไปอยู่ที่ไหนดี มึงก็หนีไปอยู่ดาวอังคารสิง่ายๆ เพราะมึงหนีไปที่ไหนมึงก็เจอคำพูดแง่ลบมึงก็เจอคำนินทา มึงก็เจอการเสื่อมลาภมึงก็เจอความทุกข์ ถ้ามึงไม่อยากเจอคำนินทามึงก็ต้องไปอยู่คนเดียวดาวอังคาร มึงไม่อยากเจอคนใส่ร้ายป้ายสีไปอยู่ดาวอังคาร มึงไม่อยากโดนคนพูดบูลลี่แง่ลบไปอยู่ดาวอังคาร เพราะดาวอังคารไม่มีใครอยู่กับมึงมึงอยู่คนเดียว introvert อยู่ดาวอังคารรอดปลอดภัยจากสิ่งที่มึงไม่ต้องการเจอ แต่ถ้ามึงจะอยู่ในโลกนี้ยังไงมึงก็ต้องเจอ มึงต้องยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแต่ทำลายไปเป็นธรรมดามึงต้องยอมรับตามความเป็นจริง อาจารย์จัดการกับความรู้สึก ที่สักวันหนึ่งคนเราต้องจากไปกับมัน มั่งครับอยากฝึกครับ ฝึกรู้ตัวมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ฝึกเป็นประจำทุกวันจนเกิดความเคยชินให้เกิดความนอนเนื่องในสันดาน มีพุทโธติดใจไว้ตลอดเวลาเมื่อวันหนึ่งจิตมันงวดเข้าอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ถอนออก ความที่เรามีสติเนี่ยมันจะไม่ถอนออกแต่มันจะถอนถ้าเราสามารถพิจารณาทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมได้จบ ดาวอังคารขึ้นอะไรไปเหรอครับยานอวกาศไง นี่มึงไม่ได้เรียนหนังสือมาเหรอมึงถึงไม่รู้ว่าดาวอังคารขึ้นอะไรไป ก็ขึ้นยานอวกาศไงก็เวลาเขาไปมึงก็ขอไปด้วยนะจ่ายเงินมีตังค์ไหมล่ะถ้ามีตังค์มึงก็ไปได้อ่ะ ขวนขวายหน่อยมึงอยากไปอ่ะ มีมานะหน่อย เวลาไปเที่ยวอ่างไปได้ ถ้าเราเจอหัวหน้าที่เผด็จการให้เราวางใจให้ทำงานแบบ ไม่ขุ่นใจหน่อยมึงก็ทำหน้าที่มึงไปมันจะเผด็จการไม่ฟังมึงมึงหน้าที่คือทำตามมัน มันไม่ฟังมึงแต่เวลามารับผิดชอบมันก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบไงเพราะมันสั่งมึงทำ มึงก็ไม่ต้องมาแบกรับความเสี่ยงแค่นั้นเอง มึงหน้าที่คือมึงทำตามมันไปจบ อาจารย์ลืมผมแล้วเหรอครับมึงคือใครอ่ะ มึงเป็นใคร กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำมึงเป็นใครกูจะลืมมึงได้ยังไงเพราะกูยังไม่ได้จำเลยด้วยซ้ำว่ามึงคือใคร โอ้ย ร้อนเว้ยเฮ้ย กูไลฟ์มานานยังวะเนี่ย กูรู้สึกเหนื่อยจังเลยว่ะวันนี้รู้สึกเพลียๆว่ะ เดี๋ยวนี้ไลฟ์ประเดี๋ยวประดาไม่ไหวซะแล้ว อากาศร้อนมาก พระพุทธเจ้าทำไมถึงต้องเกิดมาหลายชาติถึงจะได้เป็นอรหันต์คะหนูเลยคิดว่าถ้าสะสมมาน้อยคงยาก นั่นพระพุทธเจ้ามึงไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ มึงไม่ได้จะบำเพ็ญไปเป็นพระพุทธเจ้านี่มึงบำเพ็ญเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญเยอะเพราะพระองค์ต้องตรัสรู้ไงไม่งั้นจะค้นพบธรรมนี้ได้ยังไงเพื่อสั่งสอนแก่สัตว์ มึงไม่ต้องไปค้นพบธรรมนี่มึงมีธรรมเป็นที่ตั้งจากการได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้มาแล้ว มึงไม่จำเป็นต้องมีอินทรีย์บารมีขนาดนั้น มึงเป็นผู้รู้ตาม ไม่ใช่ผู้ค้นไม่ใช่ผู้เจอมรรคหรือไม่ใช่ผู้ตรัสรู้มรรค มึงไม่จำเป็นต้องไปสะสมอินทรีย์บารมียาวนานขนาดนั้นแต่ในตลอดสังสารวัฏนั้นยาวนานเนี่ย มึงเนี่ยจมกับความทุกข์เรื่องเนี้ยมานานมากแล้วการเกิดแก่เจ็บตายการพลาดพลาดผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก เส้นฝ้ายคนเฒ่าคนแก่ที่ผูกข้อมือแล้วให้พรห้ามแกะต้องใช้เวลา3 วันก่อนจริงไหมครับไม่จริงอะ ตัดเอาไปเถอะ กูเคยผูกไว้ก็ไม่เห็นมีหอกอะไรจะดีขึ้น สภาพรำคาญมือรำคาญข้อมือข้อศอกอีกอาบน้ำก็เปียกก็ชุ่มกระแฉะ สกปรกสะสมเชื้อโรคตั้ง3 วัน ข้อมือกูนี่จะเป็นเชื้อราแล้ว มึงก็จะตัดก็ตัดทิ้งไปเลยไม่เป็นไรหรอก ผลไม้ไหว้แม่ย่านางเสร็จเก็บมาฝากพ่อแม่ที่ไหว้เผื่อให้เยี่ยมแม่ได้บุญไหม ก็ได้มันก็ผลไม้มึงอ่ะ แต่มันอาจจะได้น้อยกว่าที่มึงเอาไปให้เขาเลยโดยตรงเงี้ยมึงเอาไปไหว้ก่อนแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามึงอยากได้เต็มๆอ่ะ มึงก็ไม่ต้องไหว้แล้วแม่ย่านางรถก็ไม่จำเป็นต้องไหว้เลยไปไหว้ทำไมอ่ะ มึงเอาผลไม้ไปไหว้พ่อไหว้แม่มึงเลยง่ายกว่าจบ ไม่เห็นจำเป็นต้องไปนั่งไหว้แม่ย่านางรถเลยมันมีประโยชน์อะไรในการไหว้นะมันปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตมึงยังไง มีคนบอกว่าหมาที่เราเลี้ยงไว้ถ้าตายชาตินี้คือชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคนจริงหรือไม่หมาเพิ่งตายไม่จริงจ้า อันนี้จังไม่เที่ยงจ้า ขนาดมึงเป็นคนมึงยังตายไปจะมีโอกาสในการกลับมาเกิดเป็นคนยังยากเลยแล้วนี่หมามึงคิดว่ามันจะง่ายเหรอ มึงอย่าไปคิดอะไรง่ายๆตามความเพ้อเจ้อของใคร